ราดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมินจะพาทุกคนมาเที่ยวจตุจักรกันค่ะ หลังจากที่เขาคลายล็อกดาวน์กันแล้วนะคะ ไปค่ะ ตามไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างในวันนี้ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะมินก็มาเดินใน part ส่วนข้างหลังนะ เพราะว่ามินจอดรถไว้ที่ เจ เจ มอ นะคะ มินก็เลยเดินทะลุมาเข้าข้างหลังเนาะ แต่ร้านส่วนใหญ่ ก็เริ่มเปิดหมดแล้วนะคะ แต่ว่าคนก็ยังไม่ได้คึกคักเหมือนเมื่อก่อนเนาะ แต่ร้านส่วนใหญ่อะค่ะ ก็เริ่มเปิดแล้วล่ะ แต่เดี๋ยวมินน่ะจะเดินเข้าไปดูในส่วนที่เป็นเอ่อ part ขายเสื้อผ้าเนาะ เดี๋ยวลองไปดูว่ายังมีขายอยู่หรือเปล่า แล้วสถานการณ์บรรยากาศเป็นไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ส่วนซ้ายมือนะคะของมินนะคะ เป็นในโซนสัตว์เลี้ยงนะ ก็เห็นเปิดอยู่หลายร้านแล้วเหมือนกันนะ น่าจะเริ่มทยอยเปิดกันหมดแล้วอะค่ะ แต่ว่าคนก็ยังไม่ได้เยอะ เข้ามาก่อนนะ ดีค่ะ เดินสบายๆดี ได้มานานงงเหมือนกันนะเนี่ย งง อุ้ย นี่โซนสัตว์เลี้ยงน้องกระต่าย น้องกระต่ายตัวใหญ่มาก อุ้ย อุ้ยตายแล้วตัวใหญ่มากเลยกระหมา ตายแล้ว โอ๊ยตายแล้วว้าย มีแผงตรงคอนางด้วยอ่ะ เฮ้ยนางน่ารักอ่ะ เยี่ยมน้องกระต่ายยักษ์เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราข้ามไปในโครงการจตุจักรใหญ่กันดีกว่าค่ะ
ฝั่งซ้ายมือของมินนะคะ น่าจะเป็นถนนพหลโยธินแล้วล่ะ เข้าไปหาเครื่องดื่มเย็นๆกินกันดีกว่า
จากที่เดินผ่านร้านไปนะคะ สรุปมินก็ไม่ได้สั่งเครื่องดื่มร้านนี้ทานเพราะคนเยอะ ถึงแล้วนะคะ โซนโครงการที่ขายของสำหรับวัยรุ่นนะคะ ก็มีร้านเปิดเยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ดูเงียบๆมากเลยค่ะ ไม่ค่อยมีคนเดินพลุกพล่านเหมือนเมื่อก่อนเลยอะ
เสื้อผ้าลายน่ารักดีนะคะเนี่ย ใส่เล่นๆ คนว่าสีอะไรดี สีแดงหรือว่าสีเหลือง
หลังจากที่เราเดินดูเสื้อผ้าเล็กน้อยนะคะ มินก็เข้ามาเดินในโครงการอื่นต่อค่ะ วันที่มินไปจตุจักรวันนั้นนะคะ ก็เป็นวันอาทิตย์อะค่ะ อากาศจะก็ค่อนข้างร้อนอบอ้าวเลยทีเดียว แต่เราสู้ค่ะ
ทุกคนมินเดินมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ มินว่าเราต้องหาอะไรเย็นๆกินแล้วล่ะ นี่มินเจอร้านเฉาก๊วยละ เราไปกินเฉาก๊วยกันดีกว่าค่ะ ไป สั่งเอา อันนี้มันหวานมากไหมคะ
ถ้าลูกค้าไม่ชอบหวาน
ก็
ชอบหวานน้อยก็ลดได้ค่ะ
ใช่ งั้นเป็นเฉาก๊วยนมสด brown sugar หวานน้อยแก้วหนึ่งค่ะ ค่ะมินก็มาแวะพักร้อน <laughs> แวะพักกินเฉาก๊วยเย็นๆ เฉาก๊วยนม เฉาก๊วย brown sugar เย็นๆค่ะ ชิมก่อน ชื่นใจ หืม หอม หอม brown sugar ชื่นใจอ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของโครงการเก้านะคะ ขายพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ ว่าตอนนี้ช่วงที่สถานการณ์มันโควิดแบบนี้เนาะ จตุจักรของเราเป็นยังไงบ้าง แต่ร้านก็เปิดเยอะแล้วนะ เท่าที่มินเห็นอะ เปิดกันค่อนข้างจะเยอะเลยอะค่ะ แต่ถามว่าคนเยอะไหมหรอ ก็ยังไม่ได้เยอะมากนะ แต่ก็มีอยู่เอาไข่ปลาหมึกค่ะ เอาหกค่ะ ราดเลยค่ะ ดูทุกคน ไข่ปลาหมึกยั่วๆจ้า จะกินแล้วนะ มีความเปรี้ยว หวานนิดๆ เค็ม แล้วปลาหมึกอ่ะ ไข่ปลาหมึกอะค่ะ ปกติมันจะเค็มใช่ปะ แต่อันนี้ไม่เค็ม ฟินฟิน คือแบบ น้ำจิ้มมันดีอ่ะ ไม่รู้จะบอกทุกคนยังไงอ่ะ จริงๆมินก็อิ่มมาแล้วนะ กินมาเยอะแล้วอะ แต่มันไม่ได้จริงๆ ไข่ปลาหมึกนี่มัน คอเลสเตอรอลขึ้นอีก แซ่บมากทุกคนแซ่บ
หลังจากที่เรากินไข่ปลาหมึกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเดินย่อยเผาคอเลสเตอรอลกันหน่อยเนาะ
ตอนนี้นะคะ มินก็ กำลังจะเดินออกจากโครงการซอย ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนาะ ที่เป็นโซนขายแบบเกี่ยวกับของที่ระลึกอะค่ะ ให้กับต่างชาติ จริงๆแล้วมินอะมีเป้าหมาย คือมันจะมีร้านประจำ คือร้านขายหนังไก่ทอด สุดยอดมากเลยอะ แต่ว่าไม่รู้มันยังมีอยู่หรือเปล่านะ เพราะว่ามันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยค่ะ ก็เลยไม่แน่ใจ เดี๋ยวเดินออกไปดูกันว่าจะมีไหม
สุดท้ายแล้วนะคะ มินก็ไม่เจอร้านหนังไก่ทอดในตำนานของมินเลย เสียใจมาก วันหลังต้องมาซ่อมแล้วแหละ
ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่า คนมันน้อยด้วยหรือเปล่า เขาก็เลยมีเวลาที่แบบจัดระเบียบอะไรได้ง่ายขึ้น นี่โซนของกินก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้หลังจากที่เราไปจตุจักรมาแล้วนะคะ ก็ใกล้สิ้นเดือนแล้วเนาะ เราจะพาทุกคนมากินร้านนี่ ร้านที่ขายแต่มาม่าอย่างเดียวเขาเคลมว่าเขาขาย มาม่าทุกอย่างที่มีบนโลกนี้ มาม่าไม่ว่าจะประเทศไหนก็จะมีรวมอยู่ที่นี่ อยู่ที่ Union Mall
ใครที่อยากจะลองมานะคะ เราไม่รู้ว่าจะทำยังไง เขามี how to ด้วยนะคะ ป้ายใหญ่ให้เห็นชัดเลยค่ะ มินกวาดสายตาดูแล้วนะคะ มาม่าก็มีเยอะจริงๆค่ะ ทั้งมาม่าไทยก็มีหลายรสชาติ รสชาติแปลกๆเยอะเลย รวมถึงมาม่าญี่ปุ่น มาม่าเกาหลี และที่สำคัญมีมาม่าจีนด้วยนะคะ ต้องไปลองค่ะ มาม่าหม่าล่าเยอะมากจริงๆ
มินได้แล้วนะคะ กี้มินลืมเลือกท็อปปิ้ง เดี๋ยวเราจะมาเลือกท็อปปิ้งกันนะคะ เขาบอกให้ใส่ถุงมือก่อน เดี๋ยวเราใส่ถุงมือกันก่อนนะ มีเห็ด เห็ดเข็มทอง
มินลืมบอกมินได้สั่งปูอัดมาด้วย และข้างในปูอัดเป็นชีส อร่อยมาก อันนี้แนะนำเลยค่ะ ราคามาม่านะคะ ที่มินซื้อวันนี้ซองละ ยี่สิบ บาทค่ะ แล้วก็ต้องเสียค่าถ้วยด้วยนะคะ ถ้วยละ สิบ บาท แล้วก็มีท็อปปิ้งอีกนิดหน่อยค่ะ ก็ประมาณร้อยหนึ่งได้นะคะ
ลูกค้าที่เป็นแห้งแห้งหนึ่งน้ำหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อันที่เป็นแห้งอย่าเพิ่งใส่เครื่องปรุงนะคะ ใส่เครื่องปรุงที่หลังชีสก็ใส่ที่หลังนะคะ
ได้ค่ะ
นอกนั้นใส่ได้หมดเลย
เขาบอกบอกว่าแห้งอย่าเพิ่งใส่เครื่องปรุง โอเค
หลังจากที่เรานะคะ แกะมาม่าใส่ถ้วยที่เราซื้อมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปกดน้ำร้อนกันเลยค่ะ
ทำไงต่อคะ
สแกนโค้ดอยู่ข้างถ้วยครับ
สแกนโค้ดอันนี้ สแกนโค้ดก่อน
ติดยังยังไม่ติด
ได้ไหมเนี่ย
ห่างๆหน่อยประมาณนี้ ต่ำนิดนึงครับต่ำ
ไว้
อ่าได้แล้วครับวางเลยสตาร์ทสีเหลืองสองฝั่งนะฮะขวาซ้าย
สตาร์ทสีเหลือง
รอเวลาเหลือศูนย์นะครับค่อยยกลงนะโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปหาโต๊ะนั่งกันนะคะ เราได้แล้วนะคะ มาม่า มินสั่งมาสองแบบก็คือแบบน้ำกับแบบแห้งเนาะ ชิมอ่ะ อืมเหมือนกิน คือจริงๆแล้วถามว่าเป็นยังไงหรอ มันได้บรรยากาศมากกว่าปะ แบบแห้งอร่อย เจ้าหน้าที่คนขายบอกว่าสีเหลืองอะ ที่มินหยิบมาน่ะ ขายดี เดี๋ยวกลับไปฟาดกลับบ้านหน่อย อ๋อ นี่ก็อิ่มแล้วนะคะสำหรับวันนี้ มินปิดท้ายด้วยการที่พาทุกคนเนาะมากินมาม่ามาม่าช่วงสิ้นเดือน เป็นไงคะ มินก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ สำหรับวันนี้ที่มินไปจตุจักรมาเนาะแล้วก็จากที่มินเดินเดินดูทั่วๆเนาะ เออก็หลายร้านก็ปิดไปเยอะนะปิดปิดปิดไปเยอะเลยเหมือนกันแหละ ช่วงยิ่งที่มันเป็นโซนที่แบบสำหรับแบบนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยพวกของฝากของที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ย คือมินว่าร้านหายไป แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะจากที่มินเห็นอะ หายไปเยอะใครอยากลองเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็ มาเที่ยวก็ลองมาดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะมินก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะในการทำคลิปต่อๆไปเนาะในช่อง Min Fourty channel เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ